อ้อนกันขนาดนี้ไม่รักได้ไงจ๊ะ อุ้ยตายแล้ว ภาพนี้ค่ะน้องญาญ่าเพิ่งจะลงมาค่ะ เป็นคลิปน่ารักน่ารักตอนไปที่นอร์เวย์ แหม ชีวิตดีดีน้องย่าเรา วันนี้ตามติดชีวิตญาญ่าค่ะ น้องญาญ่าพาเราไปเที่ยวพระราชวังของที่นอร์เวย์นะคะ เขาชื่อพระราชวัง Oscarshall ค่ะ อยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ เป็นพระราชวังที่สวยงามมากเลยค่ะ หลังจากที่ป๊าป๊านะคะ ได้ผ่านเหตุการณ์ระทึกมา ได้เห็นรอยยิ้มของป๊าป๊าเต็มๆก็คราวนี้ น้องเฮนรี่เนี่ยยิ่งโตก็ยิ่งหล่อ สำหรับรายการตีท้ายครัว ห้ามพลาดกันเลยทีเดียววันอาทิตย์นี้ค่ะ ตอนบ่ายโมงสี่สิบห้านาทีช่องสาม อย่าลืมเปิดดูกันนะคะ ไปดูว่า สุดหล่อของเราไปทำอะไรบ้างแล้วให้สัมภาษณ์อะไรบ้างในตีท้ายครัว